สิบสาม สิ่งที่คนเข้มแข็งเขาไม่ทำกัน ถ้าใครมีมากกว่า ห้า สิ่งขึ้นไปเนี่ย ถือว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากคนหนึ่งเลยล่ะ แต่ถ้าใครมีน้อยหรือว่าไม่มีเลยเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนที่อ่อนแอ มันเป็นเพียงแค่คุณไม่เข้าใจว่าคนที่เข้มแข็งจริงๆเนี่ยเขาเป็นยังไง และ สิบสาม สิ่งที่คนเข้มแข็งเขาไม่ทำกันเลยก็คือ หนึ่ง เขาจะไม่เสียเวลามานั่งสงสารตัวเอง เขาจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยเนี่ยเข้ามาครอบงำจิตใจของเขา สอง เขาจะไม่ยอมเสียอำนาจของเขาไป เขาจะเชื่อมั่นในความคิดของเขา ต่อให้มีคนร้อยคนพันคนมาบอกเขาว่าเขาทำไม่ได้เนี่ย เขาก็ไม่ใส่ใจ เพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาทำได้ สาม เขาจะไม่หลบเลี่ยงความเปลี่ยนแปลง จะไม่หนีปัญหา จะยอมรับมัน เผชิญหน้ากับมัน แล้วก็แก้ไขมัน สี่ เขาจะไม่ใส่ใจในสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ เขาจะไม่ใส่ใจเลยนะ ไม่ว่าคนรอบข้างหรือสิ่งแวดล้อมรอบข้างเขาจะเป็นจะเป็นยังไง เพราะว่าเขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถที่จะไปควบคุมมันได้ เขาเลยไม่เอาพลังของเขา ความรู้สึกความคิดของเขาเนี่ยไปอยู่กับสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่เขารู้แน่ชัดและควบคุมได้ก็คือตัวเขาเอง ห้า เขาจะไม่ห่วงว่าจะต้องทำให้ใครเนี่ยพอใจ เพราะว่าเขาเข้าเขาเข้าใจสัจธรรมดีว่ามันไม่มีใครทุกคนบนโลกใบนี้ที่จะเห็นดีเห็นงามหรือว่าพอใจในเรื่องเดียวกัน และเขาก็ไม่ใส่ใจคำนินทาหรือว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ เขารู้แค่ว่าเขาทำเพื่ออะไร หก เขาจะไม่กลัวที่จะยอมรับความเสี่ยงที่ประเมินแล้ว เขากล้าแลก กล้าลอง กล้าลุย เจ็ด เขาจะไม่ยึดติดกับอดีต เพราะว่าเขารู้ดีว่าเขาแก้ไขอะไรไม่ได้กับอดีตที่ผ่านมา แต่เขาจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตที่กำลังจะมาถึงนั่นเอง เก้า เขาจะไม่ขุ่นเคืองกับความสำเร็จของใคร เพราะว่าเขาเข้าใจดีว่าการชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นเหมือนความสำเร็จของตัวเขาเองเนี่ย มันจะทำให้ธรรมชาติเนี่ยมอบสิ่งที่เขาชื่นชมเนี่ยให้กับตัวเขา สิบ เขาจะไม่ยอมแพ้หลังจากที่ล้มเหลวครั้งแรก คือคนที่เข้มแข็งเนี่ยเขาจะเข้าใจเลยว่าทุกครั้งที่เขาล้มเหลวเนี่ยเขาได้เข้าใกล้ความสำเร็จแล้ว และต่อให้เขาล้มเหลวสักกี่ครั้ง ร้อยครั้ง พันครั้ง เขาก็จะลุกขึ้นแล้วก็ไปต่อ สิบเอ็ด เขาจะไม่กลัวการที่จะต้องอยู่คนเดียว คนที่เข้มแข็งเนี่ยเขาจะรู้วิธีกับการอยู่กับตัวเองให้มีความสุข แล้วก็ควบคุมความคิดของตัวเองได้ เขาเลยไม่เกิดอาการฟุ้งซ่านหรือว่าจิตตกอะไร สิบสอง เขาจะไม่รู้สึกว่าโลกเนี่ยติดค้างอะไรเขา เพราะว่าเขารู้ดีว่าทุกเหตุการณ์หรือว่าผู้คนที่เข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ย มันเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ย ทำให้มันเกิดขึ้น เขาจึงไม่โทษเหตุการณ์สถานการณ์อะไรทั้งนั้น แต่เขาจะยอมรับปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเอง สิบสาม เขาจะไม่คาดหวังผลลัพธ์ทันที เพราะเขารู้ดีว่าไอ้ความก้าวหน้าเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นภายในวันสองวัน มันต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเขาจึงเข้าใจว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นในทันที แต่เมื่อไหร่ที่เขาพร้อมเนี่ย เขาจะเตรียมตัวรับโอกาสที่มันกำลังจะเข้ามาต่างหาก การที่เราฝึกเป็นคนที่เข้มแข็ง เพื่อที่จะดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว หรือว่าดูแลคนที่เรารักได้เป็นอย่างดีเนี่ย มันยังจะทำให้เราเนี่ย พาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมได้ ยิ่งเราเข้มแข็งได้มากเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะยิ่งพาชีวิตของเราเนี่ยไปได้ไกลมากเท่านั้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักคุณด้วยหัวใจ ปุ้ยปัง Inspire สวัสดีค่ะ